อ่ะข้อสิบนะครับ ข้อสิบครับเขาให้หาค่าของตัวเนี้ยบวกลบกันนะครับอ่ะลองดูว่าตัวแรกครับจะแยกตัวประกอบได้อะไรครับ
อันแรกอะใช่ อันแรกห้าสี่อะใช่
อ่านี่สองอะไรครับแล้วเมื่อกี้ใครแยกตัวประกอบไม่ครบเลย อ่ะ พันสี่ร้อยห้าสิบแปดนักเรียนก็เขียนเลยอ่ะพันสี่ร้อยห้าสิบแปดพันสี่ห้าสิบแปดใช้หารสั้นก็ได้ครับแม่อะไรก่อนสองง่ายสุดสองเจ็ดสิบสี่สองสองสี่สองเก้าแม่อะไรสาม สามสี่สามสามแม่อะไรครับสามใช่ป่ะ สามแปด
สามแปดหนึ่งเก้าเก้าแปดสิบเอ็ดเก้าเก้าแปดสิบเอ็ดก็ยังสาม
สามหนึ่ง สาม สามอะไรครับ สามสองหกเจ็ดแปดสามเจ็ดเอาให้มันละเอียดไปเลยเผื่อบางคนงงสามเก้าสามสาม สามยกกำลังอะไรครับ
หลายตัว
หนึ่งสองสามสี่ห้าหกโหสามกำลังหกเลยนะครับ ตัวนี้นักเรียนสามกำลังหกถอดรากได้ไหมถอดได้เลยนะครับ เดี๋ยวเราจะงงอาจจะได้ตัวนี้นะครับจะแยกตัวประกอบได้เป็นสามยกกำลังหกคูณกับสองถูกไหมหนึ่งสองสามสี่ห้าหก สามยกกำลังหกคูณสองนะครับมันจะมีค่าเท่ากับหนึ่งพันสี่ร้อยห้าสิบแปดอ่าตรงนี้ ข้างบนนะครับมันจะได้ตัวนี้ครูก็เขียนเลยนะครับลบครูดึงลบออกมาข้างหน้าได้เลยนะครับเพราะว่ายังไงคำตอบนะครับของรากที่เป็นรากเลขคี่เนี่ยคำตอบถ้ามันข้างในติดลบคำตอบต้องติดลบแน่นอนครูเลยดึงลบออกมานะครับก็จะเป็น รากที่สามของสามยกกำลังหกคูณสองครับเรียบร้อย ต่อมาตัวสุดท้ายครับ สองหกหกอ่ะมีลบเหมือนกันรากคี่ครูดึงลบออกมาจะกลายเป็นข้างหน้าเป็นบวกนะครับลบดึงมาอีกตัวหนึ่งจะเป็นลบชนลบกลายเป็นบวกนะครับ ฉะนั้นข้อนี้ครับนักเรียนก็ลองแยกตัวประกอบดูสองหกหกสองแม่อะไรได้ครับ อ่ะแม่สองก่อนได้หนึ่งสามสามหนึ่งแม่อะไรครับ สิบเอ็ดครับสิบเอ็ดหนึ่งสิบเอ็ดเหลือยี่สิบสามสิบเอ็ดสอง ยี่สิบสองเหลือสิบเอ็ดสิบเอ็ดหนึ่งสิบเอ็ด สิบเอ็ดสิบเอ็ดเรียบร้อยครับก็จะเป็นสิบเอ็ดยกกำลังสามคูณกับสองเรียบร้อยแล้วนะครับตรงนี้ระวังดีๆนะเครื่องหมายนะครับมันเป็นรากนะครับของรากเลขคี่นะครับจำนวนคี่ดึงลบได้เลยลบชนลบจะกลายเป็นบวกนะครับตัวนี้ครูก็ดึงมาลบออกมาข้างนอกนะครับ มันก็จะได้ตัวนี้ออกมาจากนั้นนักเรียนก็คิดเลขปกติเลย ตัวนี้จะได้อะไรต่อครับ สามรากที่สามของสองนะครับ ลบด้วยอะไรครับ สามกำลังสอง รูทสองนะครับ อันนี้นะครับ สิบเอ็ดอ่า บวกกันครับอ่ะสามลบสามกำลังสองสามลบเก้าได้อะไร สามลบเก้าได้ลบหกลบหกบวกสิบเอ็ดเป็นบวกห้าฉะนั้นบวกห้าแล้วก็รูทสามเนี่ยครับกอไก่ อันนี้นักเรียนต้องพยายามแยกตัวประกอบถ้ายังแยกไม่เป็นใช้วิธีตั้งหารสั้นเอาก็ได้นะครับหาคำตอบได้เหมือนกัน ใครหารไม่เป็นก็ลองฝึกนะที่ครูทำเมื่อกี้นะครับหารไปเรื่อยๆมันก็คิดไม่ยากหรอกนะครับ ตรงนี้ก็ไม่มีอะไรพยายามแยกตัวประกอบให้ได้นะครับตัวนี้ใครยังงงอยู่ว่าเอ๊ะทำไมสามยกกำลังหกนะครับเป็นรากที่สามถอดมาได้สามกำลังสอง ครูต้องการปลดรากครับเอาค่ารากมาเป็นตัวส่วนของเลขชี้กำลัง เนี่ยก็จะเป็นสามกำลังหกส่วนสามมันก็คือสามกำลังสองนั่นเองราก
หกหาร
นะครับ
หกหารสามหารใช่ป่ะครู
ใช่ครับในการปลดรากอ่ะถ้าสมมติครูเขียนเงี้ยเป็นรากที่สามของสามกำลังหกเนี่ยครูต้องการปลดรากนะครับมีอยู่ข้อหนึ่ง เอาค่ารากมาเป็นตัวส่วนก็เนี่ยหกส่วนสามคือสามกำลังสอง นะครับอันนี้คือที่เราเรียนมาแล้ว คุณสมบัติที่จดไปตอนนั้นนะครับ มันก็คือดึงมาได้เลยตัวนี้ติดคาไว้นะครับเพราะมันดึงมาไม่ได้ก็ตอบได้เลยกอไก่ อ่ะโอเค นักเรียนก็เขียนวิธีคิดของเราเองไว้ข้างล่างอ่ะเขียนนะครับแล้วแต่ความเข้าใจของเราว่าเราจะคิดยังไงให้ได้คำตอบมานะครับ อืมต่อไปข้อสิบเอ็ดครับ ข้อสิบเอ็ดก็คิดเหมือนกันเลยนักเรียนตัวเลขน้อยอีกนะนะครับสามารถดึงอะไรได้แน่นอน สี่แปดถูกแล้วใช่ไหมสองกำลังอะไรนะ
สองคูณกันสี่ตัวแล้วคูณสามใช่ป่ะ
อ่ะ เอ่อร้อยเก้าสิบสองอ่ะเราลองคิดแบบละเอียดเลยสี่ห้าหกสองกำลังหกคูณสาม
ไม่ได้ไม่ได้เช็ค ก็ถูก
แล้วก็บวกเจ็ดห้าคือ
ห้าคูณห้าคูณสาม
เออห้าห้าได้ยี่สิบห้าห้ากำลังสอง คูณกับสาม อ่ะ ลองดูครับ เออมันจะได้สองกำลังสองรู้สามลบสองกำลัง สามรู้สาม บวกห้ารู้สามอ่ะลองดูสองกำลังสองได้สี่สี่รู้สามลบแปดรู้สามอ๋อบวกห้ารู้สามมาได้แล้ว เป็นไรครับสี่ลบแปดเป็นลบสี่ลบสี่บวกห้าเป็น
หนึ่
หนึ่งก็ได้เป็นหนึ่งรู้สามนั่นเองโอเคถูกต้องครับดีมาก
ง ลบสามจิ๋วจิ๋วลงพับยังไง
ในที่สุดก็ได้จนได้
ยังไงต่อ พับตรงนี้ปะ